ช่วงไม่เลือกงานไม่ยากจนวันนี้นะครับ วันนี้เฮียเบคอนมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องตรวจจับโลหะกันนะครับ ก่อนอื่นเลยชื่อแมปตามนี้นะครับ เอาละในเมื่อเราเจอโลหะแล้วเราก็ต้องขุดนะครับ มาแล้วครับชิ้นแรกก็ได้เกลือนะครับ โอ้โห แล้วเราเจอของแรงไงลุงลุงเลย เดี๋ยวลองดู เอาเอาเอาแล้วนี่มาทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เอาแล้วมึงจะแย่งหาพ่อ ตั้งตัวใหม่นะครับเมื่อกี้โดนชุบมือเปิบ เอาละตอนนี้ผมได้จัดอุปกรณ์ใหม่แบบ เฉียบๆเลยนะ เดี๋ยวลองไปใช้งานดู <laughs> ไอ้นี่มันคืออะไรนะ มีมีใครตอบถูกไหม <laughs> ขุดไปขุดมาเจอสมอ ใครมาเล่นเรือแถวนี้วะ โห สีทอง สีทองใช่ไหมไม่ได้ดูผิดนะ โอ้โห ห้าพันกิโล ห้าตัน แล้วเบคอนมันยกไหวได้ยังไง <laughs> เออ